ฟนเป็นทหารอยู่ค่ายสุรนารี
ไม่รู้ว่าเป็นเอฟ
ค่ะ
ซี
นะคะแต่ก่อนนี้มันเป็นครอบครัวทหารอยู่ที่โคราช
ลุงป้าเหมือนกัน คุยเนี่ยก็เกรงใจนะหันไป
ติดติดตามข่าวตลอดแล้วค่ะกล้าค่ะเกรงใจ
แล้วก็ทำอยู่นิสสัน
วันนี้งานลุงเยอะ
ไม่ไม่กล้าไงเพราะเราไม่แน่ใจเนาะว่าเป็นเอฟ
เนาะ ขอโทษแทนลุงด้วยนะเนาะ
ซี ไหมก็เลยไม่กล้าเข้ามาทัก
ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ลุงงานเยอะมากวันนี้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เราเป็นเอ่อเจ้าบ้านต้อง
มาวันนี้ยายจำลองก็ดีใจนะ
ดีใจ
เห็นไหมอยากจะลองกับข้าว
อุ้ยบ่ฮู้จักว่ามีคนอื่นมาปลื้มคอย
เออเป็นกำลังใจ
ปลาตัวโตโตค่ะ
ก็ดีแล้วที่มาเยี่ยมวัดน้ำ
มาจากไส
เห็นอีสองตัวแล้วเนี่ย
เขียว
อยู่วัง
ปลาตัว
มาจากไส
อยู่วังน้ำเขียว
อยู่วังน้ำเขียวค่ะ
อยู่วังน้ำเขียวเลยเหรอคะ
บ่โอ
โทษนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือ
้
เออ
ว่าไงนะเห็นเรียกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ตั้งแต่เกิดมา
อ๋อเป็นผู้ใหญ่อยู่ที่วังน้ำเขียวเลย
เกษียณแล้วเกษียณแล้ว
ไปโชว์หรือเสา
เป็นผู้ใหญ่เก่าบ่
อันนี้ก็เป็นใช่ไหมคะปัจจุบัน
กิ้งกืออะไรเห็นเสา
เป็น
นี้
ก็ไปโชว์อีกว่า
ผู้ใหญ่เก่าบ่
ไม่เออรี่เนาะ
เมื่อวานกิ้งกืออ่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านต้องเออรี่แล้วถูกไหมคะ
ผู้ใหญ่สองผู้ใหญ่เลย
ได้ดู
ฮะ
ไม่มีเลือกใหม่
ข่าวไปดูข่าวนะ
อันนั้น
แล้วเนาะ
เมียคุณนายผู้ใหญ่
ดีว่าเกิด
บ่โอ
ก็เลยมาอ้ยู่งานสจก็เลยไม่ได้เข้าไม่ได้ดู
สวัสดีค่ะ ปลดเกษียณแล้วบ่
แต่ปกติก็จะดูตลอด
หกสิบ
หก
ถ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่ต้องโอเคอยู่แล้วค่ะ
หกสิบสองแล้วค่ะ แต่อันนี้ผู้ใหญ่หนุ่ม
แล้ววันนี้ทำไมนึกมา
ใช่ใช่
ก็มาโดย
สงสัย
สงสัย
ไม่ไม่ได้ตั้งใจ
อันนี้ก็
จะตา
ครับ
อบ
ดวงจะเจอกัน
ตใช่ไหมคะ
โอ้ยสตาดวงอาจารย์
อันนี้ก็อบตสองสมัยที่เขาจะให้ลง
เออค่ะ
ก็มากินโดยไม่ได้รู้ว่าจะมา
นายกยังไม่ลงเพราะว่า
ไม่รู้นะคะ
เจอกันเนาะ
พอเราไปอยู่ข้างนอก
บ่
แต่ว่ามาเติมน้ำมันที่ปั๊มนะเขาบอกว่า
พวกเขาเนาะพวกเพื่อนเนาะ และเพื่อนคนเป็น
เฮ้ย
มาเจอเนาะ
เอฟ ซีลุงพลจะมา
เป็น
แสดงว่า
เขาพวกนั้นเขาก็
เราเราไม่กล้า
เป็น
รอ
ถ่ายตรงนี้เพราะ
พ่อหลวงค่ะเพื่อน
เต็มเลย
ว่าเรา
เยอะ
เขารอดู
กลัวว่าต้องอนุญาตให้ถ่ายเพราะว่าไงฟ้องร้องได้อะไร
เป็นอบตที่ จังหวัดเชียงรายก็เยอะนะ
ฉันก็เลยว่าโอ้จะได้
เงี้ย
ก็พอ
เห็น
แต่ถ้าเป็นรู้ว่าเป็น
มาปุ๊บ
ไม่ได้
เอฟ ซี
เพิ่ง
จะ
ก็มี
วันนี้ก็จะ
มาได้เพิ่งมา
ได้เห็นไหมน้อ
ดีใจ
ได้สี่ห้าวันเนี่ยค่ะ
มีตัวเดียวนี่
เป็นอบตสองสมัยนี่มีทีมงานหมดเลยที่มานี่นะ
ใช่เห็นอยู่ค่ะ เพราะลุงอ่ะไปถ้าไปสัมผัสอะไรยิ่งโอเค
แต่ขอพักก่อนมา
ป้าบอกว่า
อันนี้จะไม่ได้
มา
เอ้าลุง
ร้องไห้นะ
ฉันพอฉันเห็นฉันปุ๊บ
พลลุงพลอะไร
ค่ะเรารักอะเนาะเรารัก
ฉันบอกเฮ้ย
รักแบบ
ใช่
ตา
นี้ค่ะ
ใช่ใช่
แบบตามันแพ้แสง
ศรัทธาลุงก็เลยตาม
ใช่ใช่ว่ะก็แฟนพันธุ์แท้เนาะ
ตามลุงทุกวันอะอยู่เชียงรายก็
แว่นมันหาย
พอดูแล้ว
เหมือนอยู่
ไม่รู้ว่าหายไปที่ไหน
ที่นี่ทั้งน้องสาวบอกเฮ้ยอย่าไปมองนาน
อยู่เชียงรายก็เหมือนอยู่กกอกอ่ะเลยขอแฟนขอ
จะตามลุง
โอ้ก็
ลูกว่า
ไปได้ถ้าลุงจะ
อยากเห็นเนาะก็อยากเห็นว่ะ
ส่งแม่ไปอยู่กกอกสักพักก่อน
ใครบอกว่าอย่ามองนาน
ไปเที่ยวไปเดี๋ยวจะไปที่นั่นลุงจะ
โอ้ย
กลัวเขาเดี๋ยวเขาจะ
ไม่เห็นเป็นไร
พรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญอ่าเลี้ยงคน
เออเดี๋ยวเขาจะว่าว่า อย่าไปจ้องมองนาน
เออชรานะคะแล้วก็ไปไหว้ย่าหม่อง
ฉันก็ มองฉันก็
ก็เป็นอบตและเป็นประธาน
ก็ถือว่ามาวันน้ำเขียวนี่มาทำบุญอย่างเดียวเลย
ฉันก็จำได้ฉันบอกเอาไว้นั่นไง
ไป
นะเนี่ย
ป้า
หมดเลยมา
เป็นนักเรียน
คนนั่นไง
ทำบุญ
ทุนที่แรก
ว่ะ
อ่ะร้านนี้นำมากินสองสอง
แต่ สอบรับทุน สอบ
เดี๋ยวมี
คนแล้ว
รับทุน
อะไรก็
ยูทูบเบอร์
เชิญ
ไอ้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเรียนที่มหาลัย
เพื่อนพี่น้องเชิญเที่ยววังน้ำเขียวได้เนาะ
ได้ได้ค่ะได้ขอบคุณ
เรียบร้อย
บอกว่าน่าอยู่มากวังน้ำเขียวเนาะ
มากเลยนะคะขอบคุณ
จบแล้ว
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
บ้านบ้านผู้ใหญ่ไกลไหมจากนี้ไปนะ
ได้ค่ะ
ไกล
กิโลค่ะ
ไกลครับ
ไป ไปบ้านผู้ใหญ่วันนี้บุก
เออ
ไปไหม
ไปนะคะ
ไปบุกไปบ้านผู้ใหญ่
ไปไหม
ไปไหม
ไปนอนไหม
ตัว
ไป
ไปไปยี่
ไปดูแล้วก็มา
ไปนอน ไป
ไม่
บอกเราไปเที่ยว
จำลอง
ไปนอนเดี๋ยวค่ะปะคอยคอยสิบจักทาง
ไปนอน
เดี๋ยวตาถาเดี๋ยวตาถาจะ
เมื่อ บ่ได้เกี่ยวเลย
เดี๋ยว
จะชวนจะชวนไปนอนไปนอนด้วย
เออ
ไม่อยาก
ถ้าเป็นเอฟ ซี เอฟ ซียายรู้จักตาถาเนาะ
อยากจะไปดู
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเข้าไป
อยากจำลองก็อยากไปเที่ยว
อยากจะไปดู ไม่อยากจะไปดูไง
ไปได้เลยดีกว่า
ใช่ไหม
ปกติพี่จำลองก็จะอยู่ที่นู่นนะไม่ค่อยได้ออกไปไหน
ดีกว่าเข้าบ้านพัก ดีกว่าไปเข้าบ้านพักไป
เรา
เชิญ
นอน
ไปไหมเราไปเที่ยวไหมเราไปเที่ยวไหม
เนาะมีอะไรก็วังน้ำเขียวน่าเที่ยวมากก็บอกนะ
ไกลไหมไกลไหม
ก็
ครับฝากเชิญด้วย
ไกลไหมคะไกลไหมคะ
น่าจะสักยี่สิบกว่าเนาะจากนี้ไป
แต่ไม่เที่ยว
จากนี่
ก็ยี่สิบ
โคราชนะน่าเที่ยวค่ะเพราะเมื่อก่อนที่อยู่โคราชนานเพราะแฟน
จากนี่ไปอ่ะ
จากนี้ไปสิบสองกิโล
เป็นทหารใน ค่ายสุรนารี
ไม่ให้ไกลไกลกว่านั้นค่ะเพราะว่า
แต่ตอนนี้มาอยู่
โอ้ย
จากหน้าบ้านมันจากทางเข้าบ้านมันสิบจากนี้ไปก็ประมาณสิบยี่สิบ
สระบุรีแล้วค่ะแฟน แฟนแฟน พี่เนาะเป็นพี่แล้วแฟนพี่ยังไม่ปลดเกษียณเขาจะออกอยู่ประมาณหกเดือนแฟน
สงสัยบ่ได้ไปแล้ว
อันนี้ยังเป็นทหารอยู่ที่ค่าย ค่ายอดิศร
ร้านอีหยังเกาะร้านเจ้านะ
นะ
ร้านอะไร
ร้านครัวสุภาพร
จะได้โปไปโปรโมท
ร้านครัวสุภาพรด้วยปูตรงป้ายนะครับไปดูตรงป้าย
ครัวสุภาพร
ครับจ้าจ้า
ไม่ใช่อันอาภาพรเนาะ
ครับครัวสุภาพร อภาพรน่ะนครสวรรค์ เออ
เดี๋ยวค่อยจะไปโปรโมท
ได้ได้
ร้านอยู่ที่บ้านสกลนคร
โอ้ได้ครับได้ครับได้
ว่าถ้าไปอันโคราชไปกินร้านนี้อร่อยแซ่บเวอร์
ครับครับครับ
เนาะ แล้วเจ้าของร้านก็ใจดีด้วย
ครับ ครับ
เฮียชื่ออะไรคะ โทษค่ะ
ชื่อ ชื่อต้อยครับ
ชื่อต้อยโอ้ย นิสัยอันคนคนงานบ่
อ่าคนงานอะไรลูกพี่น้องกันทั้งนั้นแหละพี่น้องทั้งนั้นหมดนั่นแหละ
คนงานค่ะ พนักงานค่ะ
เจ้าจำคอยไว้ในเด้อยายจำลอง
ครับครับ
อยู่บ้านกกอก
ครับ
ถ้าคอยมาคอยยังชีเวะมากินนี่
ครับครับ
ที่แรกนะไปกินร้านนู้นนะเข้าไปเป็นตึมเลยแล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่า ยายบอกว่าอ่า ซื้อคะน้าหมูกรอบสั่งคะน้าหมูกรอบหนึ่งจานราดได้ไหม ที่นี่ไม่มีราดค่ะ
ก็สั่งอะไร
สั่งเป็นถ้วยเขาว่าไง แล้วก็ห้ามถ่ายเขาบอกว่าไง ถ้าถ่ายละค่อยจะไปฟ้องลิขสิทธิ์เจ้าเป็นสี่ห้าหมื่นพากันออกมาเลย ทั้งหลายเขานะให้ไปโปรโมทร้านทั่วประเทศโอ้ย ตายแล้ว
มันคนละอย่างกันครับเขาก็ไม่อยากนั้นเปล่า
มันไม่ได้เกี่ยวกับคดีค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวหมายความว่ามากินแล้วก็ มากินให้สนุกแล้วก็โปรโมทร้านเจ้าแล้วคนอื่นมามันแซ่บเขาก็แวะกิน
ครับครับ
แบบนี้ แต่ว่าร้านนั้นมันอยู่ในป่า
อืม
ร้านนี้อร่อยยายบอกว่าไปกินร้านนี้เถอะไปกินร้านเมื่อวานในแซ่บ
เชื่อ
เขาก็เลยพามา
ยายยายทำผิดสูตรยายแทนที่จะโทรมาจองก่อน
โอ้ย
มันจะได้ไม่จน เห็นไหมโวยวายกันใหญ่เลย
ทนายตั้มเพิ่นก็มาเนาะ ทนายตั้มเพิ่นก็มาเนาะอืม
มันมีทนายมากี่ทนายสามสี่ทนายนี่อยู่
เออทนายตั้มมาแล้วเขาก็บอกว่าร้านไหนอร่อยคุณยาย
อืม
ไม่ไปกินเมื่อวานนี้แล้วแซ่บยายก็ว่าไง
โอ้ยมันมีมากี่ทนายเหรอวะนี่
โอ้ยทนายตั้มทนายรัชพลแล้วก็ ทนายเดชาอะไรนะ
โอ้
แล้วก็ อัน เฮียเดชรู้จักเฮียเดชไหม
อ้าวไม่เห็นหลักทนายเดชา
โอ้ก็คนมางันไงใส่เสื้อสีชมพู มาไหม
ทำไมจะไม่เห็น คนที่นั่งตรงหน้าผมอยู่ที่ใครทนาย
เสื้อสีชมพูนะ
ที่นั่งตรงนี้ตรงกลาง
เดชา
ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยว่าคนไหน
เอาไม่เป็นไรแล้วอ่ะ
และและเจ้าหูจักอยู่ว่าอันเฮียเดชน่ะ
ผมไม่รู้จักหรอกครับ
เฮียเดชที่ด่าคนเก่งๆน่ะ
ว้ายผมไม่รู้เลยครับผม
เจ้ากระเบิ้งนะแม่
รู้จักแต่ทนายตั้มคนเดียว
คนเก่าๆก็ออกไปอย่างงู้นอย่างนี้กันหมด
หลายคนปวดหัว
เอ้ามันใจกินลาบยาย
กินเลย
กินเลยค่ะยาย
เพราะว่าจ่ายแล้ว จ่ายแล้ว
เขาไม่รู้ว่าว่าตัวเองกินแบบนี้ถ้ารู้ว่าตัวเองกินแบบนี้จะไปกินด้วย
โอ้ยค่อยแห้งสั่งกิน
นั่นแหละวันนั้นที่ไปขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวยาย่าก็จะพาไปที่ดอกไม้งามนะคะ
อ่า
ที่อะไรเขาเรียกอะไรไม่ทราบจะไปถูกอยู่นะคะ
เข้า
เลยเลยร้านอาหารต้นไทรไป
ไม่ใช่เรากลับเข้าไปพักผ่อนก่อนไหน
เข้าที่เดิม อ๋อจะไปพักผ่อนก่อนเหรอ
เออเขาบอกให้เข้าไปพักผ่อนก็ไปพักผ่อนที่บ้าน
แล้วลุงไปไหนคะตอนนี้ลุง อ๋อลุงไปพักผ่อนแล้ว อ๋อเดี๋ยวเราค่อยขับไปใช่ไหมโอเคได้
เราก็ไปที่นู่น ตอนค่ำๆมืดๆคุณเขาเอา
ค่อยออกมาใช่ไหมคะ อ๋อเขามีงานกลางคืนด้วยเหรอคะ
ค่ะ
ผู้ใหญ่คะมีงานกลางคืนด้วยเหรอ
อ่าขอจบคลิปแค่นี้นะคะ
อ๋อ อ๋อ มีงานกลางคืนนะจะ
ขอจบคลิปณร้านอาหารแค่นี้นะคะ